ใช่ถูกต้อง
สวัสดีคุณพายค่ะ
เก่งมาก
กิวไง
คุณพาย
สวัสดีค่ะ
พายอายุเท่าไหร่คะ
25ค่ะ
25อกหัก
อืม
ค่ะ
มาแล้วกี่ครั้ง
อืม
4 ครั้ง
โอ้โห
25 4ครั้งถือว่าเป็นคนสวย
ถือว่าคุ้มนะถือว่า
ถือว่า
อืม
สวย
สวย
อืม
อ่ะแล้วเรื่องปรึกษาวันนี้เกี่ยวกับความรักไหมคะ
เกี่ยวค่ะ
เออว่าละ
อืมยังไง
นี่คือครั้งที่5ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ยังไงคะ
มา
ยังไม่นับยังไม่นับ
อ๋อ
ยัง
อ๋อยัง
ยังไม่นะ
ไม่นับ
ไม่นับ
ยังไม่นะอ่า
ยังตีฟาวไปก่อนโอเค
อ่าอ่า
ยังไม่เริ่มเรื่องมันเป็นยังไงพายเล่ามา
อ่ะโอเค เรามาค่ะ
หนูมีแฟนนะคะขอย้อนไปนิดนึงนะคะคือหนูแฟนคบกับแฟนมาประมาณ3
ได้
จะ 4 ปีแล้ว
อืม
ค่ะ
ระหว่างนี้ก็มีเรื่องผู้หญิงเข้ามาบ้างอะค่ะแต่ไม่ได้เข้ามาตลอด
อันนี้พี่ถามได้ไหมคนที่เท่าไหร่คนล่าสุดเหรอ
อืม
คนปัจจุบัน
อ๋อคนปัจจุบัน
คนที่บอกว่ายัง
คนที่ยังไม่ได้นับ
เลย ที่ยังไม่นับอ่าโอเค
ยังไม่ได้ไปที่ห้าที่ยังไม่
4
โอเค
เป็นที่ห้า
ปียังไม่ได้นับนะ
ใช่ยังไม่นับยัง
โอเค
ยังไม่นับโอเค
ไม่นับยังไม่นับโอเค
โอเค
ไอ้ที่บอกเข้ามาบ้างอ่ะคร่าวๆว่าผู้หญิงอ่ะเข้ามากี่ครั้งที่เขาเล่นด้วยอ่ะ
ค่ะ 3 ครั้ง
ใน 4
3 ครั้ง
สามครั้งใน 4 ปีเฉลี่ยปีละครั้งใช่ไหม
ปีมี อืม
อ่า
ปีละคนอย่าง
อืม
ใช่ใช่ใช
นี้เหรอคะ
เอ่อ
ค่ะ
คน
ใช่
ก็คือต่างกันไปใช่ไหมไม่ใช่เคสเดิมใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่
อืม
โอเค
พอหนูให้เขาก็จะโอเคก็จะถือเรื่องหนูอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
อ่าสุดท้ายก็เลือกหนู
อืม
อ่า
อืมอืม
แล้วยังไงต่อ
ใช่ค่ะแต่ก็อยู่ๆเมื่อประมาณเดือนที่แล้วได้มั้งคะหนู
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งทักมา หนูก็เลยถามว่าใคร อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเออรุ่นพี่แบบเคยรู้จักกันแบบอยู่ๆเขาก็ทักมาเขาก็เจอเฟซอะไรอย่างนี้
อืม
หนูก็เลยบอกว่าอ๋อโอเค
ค่ะ
แล้วก็ คือหนูจะมีรหัสเขาอยู่แล้วในเครื่องตั้งแต่คบกันแรกๆแล้วค่ะ
ปังมาก
ก็จะเห็นแชทเห็นอะไรเห็นแชทเห็นอะไรแบบนี้ตลอด
ก็คือหนูก็เข้าไปดู
อืม
ก็
ตลอดใช่ไหมหนูแอบเข้าไป spy ตลอดเป็นนาตาชา
ใช่ คือ sense เหมือน sense ผู้หญิงมันจะแรงว่าแบบเอ๊ะ
อืมอืม
พวกนี้ทำไมรู้สึกแบบมันต้องมีอะไรสักอย่าง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็จะเข้าไปดูแล้วก่อนหน้านั้นก็เออเอ๊ะเอ๊ะก็เลยเข้าไว้แล้วก็มาเจอแชทผู้หญิงคนนี้แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้คิดอะไรนะหนูก็โอเคโอเคก็ไม่ได้คิดอะไรก็เชื่อใจแฟนนะเนาะมีวันหนึ่งผู้หญิงคนนั้นเขามาบอกหนูว่าเขาชอบแฟนหนูนะ
ค่ะ
อ้าว
มา
อ้าว
มา
วันดีคืนดีอยู่ดีก็บอกเลยอย่างเงี้ยเหรอ
บอกยังไงอ่ะหมายถึงว่าเขามี contact ส่วนตัวของหนูเหรอหรือว่าบอกผ่าน
ใช่ค่ะ
Facebook ผู้ชาย
เขามี contact หนูค่ะเขามีไลน์หนู
อืม
เออปัง
อืม
อ้าวอีนี่เปรี้ยวเปรี้ยว
ปัง
อืม
แล้วเปรี้ยว
เอ
<laughs> เปรี้ยว
แล้ว
ออ้าวอ้าว
แล้วอืม
<laughs> เขาก็บอกว่าเขาชอบแฟนหนูนะแบบแต่เขาไม่ได้จะแย่งนะเขาแค่รู้สึกว่า แฟนหนูเป็น safe zone ของเขา
safe zone ว่ะ
อืม
อืมคำนี้ฮิตนะ
safe zone เออ
ใช่
safe zone
safe zone แม
แล้วก็
แต่มึงบ่อกกูว่ามึงไม่ safe แล้วนะ
<laughs> แล้วก็หนูก็เลยคุยกับเขาไปสักพักว่าแบบแต่รู้ใช่ไหมว่าเขามีหนูอยู่แล้วเขาก็บอกว่าเขารู้เขาไม่ได้จะแย่งเขาแค่ขอผู้ชายคนนี้เป็น safe zone ของเขาได้ไหมแบบขอคุยขอให้คำปรึกษาขออะไรอย่างนี้กับเขาได้ไหม
อ่า
แล้วหนูตอบว่า
อ่า
หนูก็ตอนนั้นหนูอึ้งอึ้งอยู่หนูก็เลยแบบว่าอ๋อโอเคค่ะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่า
แล้วโอเคค่ะไปด้วยเหรอ
แฟนหนูว่า เขาก็บอกว่ารู้ใช่ไหมว่าพี่เป็น โรคซึมเศร้าแบบแฟนหนูเขา
ช่วยดูแล
เหมือน เหมือนเขาช่วยฮิวพี่เขาขึ้นมาอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่า
โอ้โห
อ๋อ
อืม
ดูมีความหมายนะ
ใช
อืม
อื่ม
แล้ว
แล้วหนูก็เลยแบบอ๋ออันนี้หนูรู้แล้วว่าพี่เป็นโรคซึมเศร้าหนูก็เลยตอบไปว่าตกลงก็หนูก็โอ
ได้
เคอะไรอย่างงี้ได้ก็แบบ
อืมอืม
อ่า
แล้วก็พอมาตกกลางคืนเขาพิมพ์มาหาแฟนหนูว่าโอเคพี่รักเธอนะอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
อืม ก็เหมือนกับได้อนุญาตจากพายแล้วไงใช่ไหมพอคืนนั้นก็
<chuckles> เออก็เขาได้
ใช
เอาเลย
อนุญาตไฟเขียว
แต่นางบอกว่านางไม่รู้สึกอะไรนี่ตอนแรกอ่ะ
่
ใช่ไปไปมาๆทั้งชอบและรัก
ใช
เออ
ละวันเดียว
่แต่หนูก็เลยอ้าวยังไงวะยัง
เออ
เออ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ใช่แค่ดูแลเรื่อง
นั่นแหละค่ะ
ไม่ใช่ safe zone แล้วเออ
เรื่องซึมเศร้าแล้วอ่า
อืม
ไม่ใช่แค่ healing แล้วแล้วยังไง
โอเค
หนูก็เลยหนูควรจะทำยังไงกับผู้หญิงคนนี้ดีคะเพราะหนู
คะ
อ่า
ยังไม่ได้จัดการไม่ได้อะไร
อ่า
ยังคาราคาซังใช่ไหมน้องพาย
ใช่ค่ะ
ก็คือทราบว่าเขาบอกรักแล้วก็ยังไม่คุยอะไรกันต่อ
ใช่
โอเค
อืม
แล้วหนูได้คุยกับแฟนหนูยัง
ใช่ค่ะ เคลียร์กับแฟนคุยแล้วค่ะแฟนเขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดอะไรเขาแค่รู้สึกว่าโอเคเขาอยากฮิวพี่เขาขึ้นมาจากโลกนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้
อืม
อืมอืม
ยค่ะเพราะพี่
อืม
อืม
เขาไม่มีใครอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
แนะนำพี่เขาไปหาหมอสิแฟนไม่ใช่หมอ
ก็ควรหาหมอนะจริง
ไม่แล้วสรุปแฟนพายเป็นหมอนะจริงๆแล้วอะ
อืม อุ้ยตาย
ๆอ๋อเรียนหมออยู่เหรอ
สวยละ
ไม่ใช่ใช่ไหมลูกแฟนพายไม่ใช่หมอใช่ไหมคะ
ไม่ น่าไม่น่าใช่นะ
ไม
เป็นคน่ทั่วไปเลย
ค่ะไม่ใช่
โอเคอ่ะวันนี้หนึ่งประโยคที่จะถามพวกพี่คือ
อ่ะ
คือหนูควรจะทำยังไงกับพี่ผู้หญิงคนนั้นดีคะ
อืม โอเค
อืม
อ่ะถามใครก่อนคะ
อ่ะถามใครก่อนคะ
พี่เติ้ลก็ได้ค่ะ
อู้ได้
อ่าหูเปิด <laughs> เปิดตัวเลยอะ
รับน้องเหรอคะ อ่ะโอเคถ้าเป็นพี่เหรอ
อืม อืม
พี่จะคุยกับคนฝั่งพี่ก่อนพายพี่ว่าหนูคบกับเขามา4
ค่ะ
ปีแต่พี่ยังไม่รู้ detail ไงว่าความสัมพันธ์ของหนูระหว่างหนูกับเขาเนี่ยคือ เป็นแฟนกันที่แบบคุยกันได้ทุกเรื่องหรือเปล่า
อืม
หรือว่าระหว่างทางที่เขามีคนอื่นที่คือหนูบอกว่าปีหนึ่งเข้ามาทีละคนทีละคนเนี่ยหนูก็ทำเป็นแบบหลับหูหลับตาไม่รู้เรื่อง
อืม
คือพายได้คุยกับเขาไหมเวลาที่มีผู้หญิงเข้ามาเคยได้คุยกับเขาหรือเปล่า
คุยค่ะคุย
แล้วเขา
ตลอดว่าโอว่าเข้ามายังไงหรืออะไรยังไงคือหนูบอกเขาตลอดว่าหนูไม่ได้คนสวยหรือดีอะไรถ้าแบบจะไปก็คือบอกตรงๆเลยหนูโอเคหนูรับได้แต่ไม่ชอบแบบมาหักหลังกันหรือมาแบบอะไรอย่างนี้
อ่าแล้วเขาว่าไงคะ
เขาก็บอกว่าเขาจริงจังกับหนูนะแบบเขาวางแผนในชีวิตกับมีหนูทุกช่วงเวลาของเขาอะไรเขาก็พูดพูดพูดของเขาไปอะค่ะ
แล้วพฤติกรรมเขาจริงไหมที่เวลาเขาพูดเนี่ยหนูดูจากพฤติกรรมเขาจริงเปล่า
ก็ถ้าทุกครั้งที่มีคนเข้ามาเขาก็สุดท้ายเขาก็จะทิ้งแล้วก็ เลือกหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยไม่มั่นใจขนาดนั้นก็เลยดูดูอยู่อะค่ะ
อื
อืม คือเป็นพี่อะพี่จะสนใจคนของฝั่งพี่มากกว่าพี่รู้สึกว่าถ้าพี่ไว้ใจคนของพี่ได้ ว่ายังไงเขาจะไม่ไปอะ
อืม
คือฝั่งนู้นอาจจะยังไงก็ปล่อยให้เป็นเรื่องเพราะว่ายิ่งเขาใช้เขาเรียกว่าเหตุผล
มาต่อรองเรื่องอืม
ชวนสงสารอีกเรื่องที่เขาเป็นโรคซึมเศร้าแต่หลายคนส่งมามากนะคะว่าไม่ควรเอาโรคมาอ้างเพื่อแย่งผัวคนอื่นนะคะ
อื
ใช่ค่ะ
อันนี้สมาคมชาวพุทธเรียนแจ้งมานะคะ
ม <laughs> ใช่
ซึ่
<laughs>
งดิฉันเห็นด้วยค่ะคือ
ก็จริง
ไม่มีเหตุผลไหนเลยที่จะมาแย่งผัวคนอื่นได้ไม่มีเหตุผลไหน
อืม
ที่สมควรเลยแต่ว่าพอเขาใช้อย่างเงี้ยหนูพี่เข้าใจว่าหนูก็อาจจะมีหนูเป็นคนดีหนูมีมนุษยสัมธรรมเขาเรียกว่าอะไรนะมนุษยธรรมว่า
อืม อืม
เฮ้ยเขาไม่สบาย
อืม
แล้วถ้าแฟนเราเป็น safe zone แล้ว healing ได้ก็ถ้าถือว่าเป็นการแบบทำบุญสงเคราะห์ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรเหมือนเอื้อเฟื้อเพื่อนมนุษย์แต่ว่า
อืม
หนูต้องมั่นใจว่าแฟนหนูเขาก็จะไม่ไปทำให้อี safe zone มันกลายเป็นแบบ dangerous zone นะคะเข้าใจใช่ไหมคะหมายถึงว่า
ซึ่งเสี่ยงมาก
ค่ะเข้าใจค่ะ
แต่ก็เสี่ยงก็เข้าใจว่าเสี่ยงแต่ว่าพี่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับคนของหนูเลยถ้าคนของหนูคือคนที่หนูสามารถเชื่อใจเขาได้
อืม อืม
ว่าเขาจะไม่นอกเขาจะไม่เกินเลยไปกว่านั้นหรือเต็มที่อาจเกินเลยแต่สุดท้ายหนูจะเป็น คนที่เขาเลือกอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันจะสบายใจได้เปลาะหนึ่งแต่ก็เข้าใจแหละว่าหนูก็จะไม่รู้ว่าฝั่งนู้นน่ะอันนี้อันแรกคือเป็นโรคซึมเศร้าเดี๋ยวหลังๆจะมีโรคอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่า
อืม
อืม
หรือต้องการอะไรที่มันมากขึ้นกว่า
อืม
หรืออยู่ๆกันไปเขาอาจจะเป็นโรคชักกันก็ได้นะ
นั้นอะไรอย่างเงี้ย ฮะ
ชัก <laughs> จากโรคซึมเศร้าแล้วเขาชักกัน
ชักกันเหรอคะ
ก็คือกระแดกกระแดกไปเลยอ่ะลิ้นจุกปากเลยเออแบบ
<laughs> กระแดกกระแดก
เอออะไรอย่างเงี้ย
เออน้ำลายฟูมปากไปเออ
กลัวเลย
ใช่
โอ้ต้องตามชอบ
เอออันนี้ถ้าในมุมพี่นะ
อ่ะ
อ่ะ
อืมโอเค
พี่เติ้ลให้แนะนำให้คุยหรือมั่นใจกับคนของเราก่อน
ใช่แต่ซึ่งถ้ารู้ว่าเออมั่นใจไม่ได้อ่ะอันนี้ก็ค่อยต้องว่ากันอีกทีหนึ่งว่ะเออถ้า
อืม อืม
อืม
โอเค
ไม่เชื่อ
อ่ะต่อไปใครคะ
ใครต่อ
พี่เผือกละกันค่ะ
ก็จริงๆคิดคล้ายๆเติ้ลนะกรณีแบบเนี้ยเออเราไปลบลาค่าฟันกับ ผู้หญิงอีกคนนึงอ่ะก็เหนื่อยเปล่าถ้าคนของเราจะไปอ่ะ
อืม
ต่อให้เราไปสู้รบปรบมือยังไงมันอยู่ที่คนของเราแล้วก็พี่มองว่าไม่ใช่เวลาต้องไปฮีลคนอื่นนะพายควรบอกว่าฮีลฉันก่อน เธอหยุด แล้วฮีลกูก่อนกูจะตายแล้วเนี่ยกูโทรไปพุทโธพุทโธแล้วเนี่ยคือคนของเราต้องมาอันดับหนึ่งสิ แต่ก็เดี๋ยวนี้ก็โทษเขาไม่ได้เต็มๆเพราะว่าที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาการคบกันพายอยู่ในสถานะของคนที่ยอมเสมอ
อืม
ยังไงก็ได้นะเธอจะไปก็ได้นะแต่ว่าก็เนี่ยแหละฉันก็ไม่ใช่คนสวยอะไรคือพายเป็น
ค่ะ
เหมือนคนไม่มั่นใจตัวเองอ่ะ
ใช่เป็นคนที่อยู่ล่างสุดของห่วงโซ่อาหารนี้แล้วก็ยินยอมพร้อมใจเข้าไปก็ได้อยู่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยโอเค 4 ปีที่ผ่านมาเขาอาจจะยังอยู่กับพายอ่ะ แต่พายต่อจากนี้ก็ต้องพยายามทำตัวให้เขารู้สึกว่า นี่คือ the best แล้วอ่ะพายคือสิ่งที่ดีที่สุด แล้วจริงๆไม่ใช่แค่ของตายที่รออยู่เสมออ่ะ
อ
นึกออกไหมื
ม
ไม่งั้นเขาก็จะไปแวะสนุกสนานกันนั่นกันนี่เพราะรู้ว่ายังไงพายก็ให้อภัยเขาแล้วก็รอเขาอยู่ ทีนี้โอเค ที่พี่บอกแบบนี้พี่อาจจะใช้มาตรฐานของพี่ในการตัดสินเพราะว่าคนเราไม่ควรจะปล่อยให้แฟนไปมีคนอื่นนะแต่ถ้านี่คือรูปแบบชีวิตของพายแล้วพายรู้สึกว่าพายยอมจริงๆพายมีความสุขจริงๆนะกับการที่จะให้แฟนเนี่ยมีอะไรบอกกันตรงๆแอบไปมีอะไรฉันให้อภัยได้แหละแต่อย่าไปมากกว่านี้ ก็แล้วแต่นะ มันอาจจะเป็น
มีอะไรไม่ได้
มีใครไม่ได้ใช่ไหม
อ้าวพายลูก
<laughs> แล้วจะไป
ไม่
มีอะไรไม่ได้แต่
คุยนิดหน่อยยังพอให้อภัยได้
คุยหนูโอเคได้
โอเค
แต่ถ้าไปถึงขั้นมีอะไร
ถ้านี่ ก็ไม่ยอมเหมือนกันใช่ไหม
ไม่
แล้วไอ้สามคนก่อนหน้า
เออแล้วรู้ได้ไงว่าไม่มีอะไรกันสามคนก่อนหน้า
เออสามคนก่อนหน้ามีไหม
อืม
สามคนก่อนหน้ามีไหม
เท่าที่รู้ไม่มีค่ะแต่เท่าที่รู้นะ
เท่าที่ไม่รู้อ่ะ
เท่าที่ไม่รู้
เท่าที่รู้นะ
ไม่นับเท่าที่ไม่รู้
เท่าที่ไม่รู้
อ้า
ถ้าอย่างนั้นพี่โดยสรุปง่ายๆจัดการคนของเราถ้าเป็นพี่นะถึงแม้ว่าจะต้องฮีลหรือไม่ฮีลหรืออะไรก็ตามพี่ให้ความสำคัญกับคนของเราก่อนอยู่แล้วถ้าไม่สบายใจ การฮีลนี้ต้องหยุดฮะแล้วให้เขาไปฮีลกับหมอฮะ
อืมแต่จริงเขามีหมอมีแบบว่า
อืม ใช่
call center โทรฟรีเยอะแยะเลยนะ
เออคือคนคอยดูแลเขาอยู่
บอกเขาว่าเออมีที่ปรึกษาเต็มไปหมดเลยนะจริงๆแล้วอะเรื่องอย่างเงี้ย
อืม อืม โอเคอ่ะไป
พี่
เอาเริ่มที่ไม่ต้องผู้ชายนะเริ่มที่ตัวพายก่อน
อืม
หนูเริ่มผิด
อืม
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่ตัวเองเลยลูกหนึ่ง
อืม
จะไปก็ได้ ถ้าเกิดเจอใครจะไปก็ได้4 ปีแล้วมึงไปไม่ได้ค่ะ มึงต้องคิดแล้วว่ามึงจะอยู่กับกูต่อไปไหมจะแต่งไหมอนาคตเป็นยังไง4
ค่ะ
ปีแล้วค่ะหนู
ชอบที่อยู่ดีขึ้นเลยอะ
ขึ้นเลยแกขึ้นปีดเร็วมาก
จากนิ่งๆเราขึ้นเลยอะ
ฉันไม่ได้นั่งอยู่ในตู้ให้เธอมาเลือกว่าเอาคนนี้นะรอคนมาเลือกไม่ใช่ค่ะความรักหรือคู่ชีวิตต้องคุยกัน4 ปีแล้วจะคบอีกนานแค่ไหนวางแผนอนาคตอะไรไว้ไหมหรือว่าคบไปเรื่อยๆแล้วแบบพอเจอคนใหม่ก็เทเหรอไม่ได้ค่ะ
อืม อืม อืม
อืม
ส่วนมีคนอื่นไปมีอะไรกับคนอื่นแล้วสุดท้ายเขากลับมาเลือกเราไม่ได้ค่ะมึงมีใครไม่ได้ แฟนมีคนอื่นรับได้ไหมพาย
ไม่ไม่ได
ไม่ได้ต้องบอกไปเลยว่าไม่ได้
้
ตอนนี้
ฉะนั้นต้องชัดเจนกับแฟนก่อนค่ะนี่เป็นเพราะพายรู้สึกว่าเนี่ยเวลาเขามีคนอื่นแล้วเขาก็กลับมาฉันยัง
อืมอืม
อืม
คือคนสำคัญพายไม่ได้สำคัญถ้าสำคัญจริงต้องไม่มีคนอื่น
อืม
เมื่อพายคิดว่าไหนไหนเขามีคนอื่นแล้วเขาจะกลับมาหาตัวฉันเองพายเลยไปเซเยสกับแม่คนนั้น
อืม อืม
อืม
อยู่ๆมาขอผัวด้วยเอาโรคซึมเศร้ามาอ้างแปลว่าถ้ากูไม่ให้ผัวมึงมึงจะตายใช่ไหม
อืม อืม
อืมอืม
อืม
แล้วถ้ามึงจะตาย ยังไงอะ
อืม
เราต้องช่วยเขาโดยการให้ผัวเขาเหรอ
อื
คือหนูอยากรู้ว่าหนูควรจัดการกับเขาคือควรพูดกับเขาตรงๆหรือว่าควรจะทำยังไงเพราะแฟนก็แบบ เหมือนพอเขาทักมาก็ตอบแต่ถ้าพอเขาไม่ทักก็ไม่ได้ตอบอะไม่ได้ทักไปอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็เนี่ยแหละ
ตอนนี้อ้อยอยู่กับช้างไม่รู้ว่ามันจะกินวันไหน
กินไปแล้วเหอะเคี้ยวแล้วเหอะ
เราไม่รู้ มันใกล้กันมากเกินไปฉะนั้นคือแฟนเราเหมือนแฟนเราไปอยู่ในที่อโคจรอะ
อืม อืม
อืม
แล้วบอกว่าวันนี้จะกลับมาในสภาพที่ดูดีไม่ใช่ค่ะ คุยกับแฟนว่าโอเคถ้าพี่เขาพูดคำว่ารักบอกพี่เขาไปเลยว่าอันเนี้ยพี่ล้ำเส้นแล้ว
อืม
แต่บอกแฟนเรานะ
อืม
บอกแฟนเรายื่นคำขาดว่าต้องเคลียร์ค่ะ ต่อให้เขาจะเป็นจะตายมันชีวิตเขา
อืม
อืม
ถ้าเขาไม่รักชีวิตเขาไม่เกี่ยวอะไรกับเรา
อืม
ไม่งั้นเราไม่ต้องรักษาคนโรคซึมเศร้าทั้งประเทศหรอ
อืม
ด้วยการยกผัวให้ด้วยนะ
ยกหัวให้หนูต้องแยกก่อนนะลูกโรคซึมเศร้ากับเห็นแก่ตัวไม่เหมือนกันนะสิ่งที่เขาทำคือเห็นแก่ตัวนะลูก
อืม
อืม
ไม่ใช่ว่าเขาขาดผัวหนูและโรคซึมเศร้าเขากำเริบไม่ใช่
อืม
อืม
แล้วคิดดูถ้าวันนึงเนี่ยแฟนเราเลิกกับเขาไปอ่ะ เขาก็ต้องไปหาหมอนะลูกเขาจะมาตายเพื่อแฟนเราก็ไม่ใช่อีกนะ
อืม
ตัวเขาเองเขาโตกว่าเราอีกเขาต้องคิดได้และโรคซึมเศร้ารักษาหายได้ค่ะหนูไปหาหมอหมอจะให้ยา
อ๋อ
อืม
อืม
ไปหาหมอให้ยาไปหาหมอจิตแพทย์เป็นที่ปรึกษา
อืม อืม
เขามาหาผัวหนูเขาต้องการอะไรคะ
อืม
ก็ต้องการผัวหนูอะไรค่ะผัวหนูไม่ได้รักษาโรคซึมเศร้าค่ะแต่ผัวหนูรักษาความคันของเขาได้ไม่เกี่ยวกัน
อืม
อันนั้นผัวหรือคารามายครับพี่หอม
หนูต้องแยกค่ะผัวเราไม่ใช่หมอค่ะ
โอ้โห
เข้าใจเข้าใจ
โอ้โห
คุยกับแฟนเราไปยื่นคำขาดให้ชัดเจนว่าถ้าพี่เขามาเบอร์นี้งั้นเธอคุยกับพี่เขาต่อไม่ได้แล้วนะ
อืม
เธอไปเคลียร์กับพี่เขานะเพราะถ้าเกิดเคลียร์พี่เขาไม่ได้คนที่เธอเคลียร์คือฉันนะ
อืม
อืมอืม
อืม
วันนี้ทำตัวเองให้เป็นคนที่มีสิทธิ์เลือก4 ปีแล้วค่ะไม่อยู่ใต้เขาแล้ว4 ปีต้อง
อืม
อืม
ถามหาอนาคตแล้วไม่ใช่เขาบอกว่าพี่ก็มองเห็นอนาคตนะแต่สิ่งที่พี่ทำการกระทำสวนทางค่ะไม่ได้ทำอะไรเพื่ออนาคต
อืม
อื
อืม
เริ่มทำตั้งแต่วันนี้ถ้าทำไม่ได้หนูก็จะได้มองหาคนอื่นเผื่อเอาไว้สำรองค่ะเพราะ
ม
อืม
อนาคตของเราเราไม่ขึ้นหรือไปฝากไว้ที่ใครคนเดียวค่ะอย่าอยู่ under ผู้ชายที่ไม่ชัดเจนแบบนี้
อ่าอ่าอ่า
อืม
กันแล้วกับผู้หญิงที่มาขอผัวเราแบบนี้เนี่ยมันคือล้ำเส้นมากเกิน
ค่ะ
ใช่แต่ผู้หญิงคนนี้พี่ว่าเขาค่อนข้างมีอะไรนะพาย
ไป เขาพูดว่ารักไปแล้วเธอตอบเขาไปเลยว่าเธอฮู้แล้วเธอสิเลิกอยู่บอก
ใช่เขาพูดว่าอะไร แล้วนางก็ตอบว่าบ้า กูเลิกบ่ได้อย่างเงี้ย
ไปไปมาพายคือร้อง duet กับเขาสักเพลงหนึ่งปะ ให้มันรู้เรื่องรู้ราวไป
ก็คน ก็คนมันทั้งหมดใจไม่แต่นี้มองว่าอะไรรู้ป่ะคือพายยอมมา 4 ปีอ่ะ
เออ อืม
มันหนูว่าจะต้องเริ่มแก้ที่ตัวเองก่อนนะ
ใช่มัน แต่เราไม่ต้องไปเหวี่ยงใส่แฟนก็ได้นะแต่พูดให้ชัดเจนว่าเราคบกันมา4
ค่ะ
ปีแล้วนะคืออันเนี้ยกำลังสร้างความสั่นสะเทือนให้กับความสัมพันธ์ของเรานะเธอจะเอายังไงต่อจะไปข้างหน้าด้วยกันไหม
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ